สวัสดีครับพี่น้องพบกับช่องบ่าวตุ้ยลำเพลิน Official ครับพี่น้อง นี่ครับบรรยากาศยามเย็นพี่น้อง <coughs> วันนี้งานถือว่าเป็นงานใหญ่มากครับ
นี่แหม่เบิ้งเบิ้งเบิ้งตีนมันนี่เนี่ยเขาเอิ่น
ราคาอันไหนหรอ
นั่นนะ
สวัสดีวันเด็กครับ สวัสดีวันเด็กทุกท่าน
สวัสดีครับ สวัสดีครับผม
สวัสดีจอนนี่
สวัสดีค่ะ
เมื่อเบิ่งคนหน่อยวันเด็กก่อน
พี่ตุ้ยนะคะ คนหน่อยมัน
สวัสดีคนน้อย
ไปเอาไปเลย พี่ตังฝากไว้แกไปเดินฉันไปกินข้าวแล้ว
วันเด็กมีอะไรให้วันเด็ก
นี่ไงวันเด็ก
มีอะไรให้ผู้ใหญ่
โอ๊ยตายแล้ว เอ้าเขาเมาเอ้า
ไม่มีค่ะ
โอ้ยเขาเมาพะนะ
กินแล้วไปหอยจอน
โอ้ยขอบคุณพ่อฮักกันขอนแก่นเด้อครับพี่น้อง เมื่อกี้เพิ่นบ่เอ่ยน้ำครับ ขอบคุณพ่อฮักขอนแก่นยังมาหาลูกประมาณ 30วิพี่น้อง เมื่อแหละ
นี่ปลาอีกปะเนาะ
ขอบคุณพ่อฮักขอนแก่นเด้อ
ขอบคุณนะคะ เพื่อนตั้งใจเอามาให้
โอ้เพิ่นตั้งใจให้ค่าขนมนั่นแหละ
เอามาน้ำเนื้อ
เฮ็ดให้เพิ่นแหละพ่อฮักขอนแก่น
เอามาอยู่ต่อเต้
อยากได้ดิ
เบิร์ดเนี่ยเอาเต้
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้าตอนนี้เขายังบ่ทันนั่นให้มันลงตัวกันอีกก่อน
เหลือมากมั้ง
คัดเขียวคัดเขียว
เบิ่งอยู่ในไหมี
พี่น้องครับนี่พี่น้องเบิ่งฉากเบื้องหลัง
ด้วย
เอ้าจะกิน
อยากได้ไหม
อย่าเฝ้าใจเย็น
โอเคเราไปกับหนูก็ได้
เดี๋ยวสิเก็บของบอก
เอาไว้นี่ล่ะเดี๋ยวเอากลับบ้านไทย
ฝากก่อนให้กินข้าวแป๊บเดียว
พี่น้องครับรู้สึกว่าดีใจไปใส่มาใส่ผู้ใจเขาเจ้ากระทักหา ทักถามโอ้ยดีใจน้ำเพิ่นนี่ดอก
อ่ะโทรศัพท์ผู้ใดเนี่ยของพ่อบ่
เอาวันเด็กมีอะไรให้ผู้ใหญ่อะ
สวัสดีค่ะ
วันเด็กมีอะไรอ่ะ
หนูเป็นเด็กเตะ
อ่ะก็น้อยกว่าก็ต้องวันเด็กตัว
เอาหนู
เดี๋ยวมาได้ความเมา
ปิ้งไก่จ้า
อยากได้
ใจเย็นใจเย็นใจเย็นเห็นมันลงอันนั้นก่อนให้เขาเดี๋ยวมันนั่นก่อนเดี๋ยวโน่นนี่นั่นก่อน
มันลงแดดก่อน
เออให้มันลงตัว โอ้ยบอกเดี๋ยวนี้มีมุกมีมุก
ไม่ลง
โอ้ยเดี๋ยวนี้เก่งนะคะเดี๋ยวนี้เก่งนะคะเดี๋ยวพาเอาลูกกับมันยังนั่นนี่เดี๋ยวเขา
แม่น้อง
เขามีเวลามันสิยากมัน บาปได้ให้เพิ่นคิดฮอดหยังดีได้แบบเขานี่บ่ทันมีเวลาจะเฝ้าใจเย็นก่อน
มันลงเดียง
ขยะเขา
ปิดวงจังซื้อมาเลี้ยงดอก
เดี๋ยวก่อนเก็บเก็บขอโทษขาง
มัดไว้ใส่นอน
ปิดวงพักวงพักวงจังนั่นดอกจังซื้อ
อันนี้คือของใครนี่ ของพ่อหรือของลูกเนาะ
พี่น้องเอา
กินไป
ให้เพิ่นเตรียมของกันพี่น้องมา
จะล่ามไว้แล้วนะ ห้ามไปไหน
เอาให้เพิ่นเตรียมตัวเตรียมหยังเพราะว่ามื้อนี้แต่งตัวเร็วพี่น้องบ่แน่อาจสิมีอันฝากเบิ่งวันนิวเจนกับเน็ตไอดอล2ถ้าเบิ่งว่าสิเป็นจังไดจังไดก็แต่งหน้าก่อน สวัสดีครับพ่อแสง
ครับสวัสดีครับ
มาแต่ไสนี่ยิ่งเงามาเลยบ่
ยิงยาวมาจากนนละ
บ่ไกลดอก
ครับ
โอ้ยไกลกันยังไปมาแล้ว
ใกล้ๆชิวๆค่อยดูวันที่25ค่อยดูวันที่25
เออ เจออยู่ชน เอาคือสิไปครบรอบไกลแท้
มันจะคันอันนี้
25มันอยู่ชนมันบ่
เนียน
ครบรอบปีนึงอยู่ชนผู้
ไกล
ถ้าครบรอบอยู่วัดโกกหลากนี่งามงามเลย
เนียน
ๆไกลได้ปะ
วัดกกกาวัดบางปิ้งเนาะงามเลยเนาะ
เพิ่นบ่ต้อง
เนี่ย
อยู่ต้นน้องมันตัวน้อย
อย่าเฝ้าอย่าเฝ้ามันเลี้ยงเด้อ
บ่ให้เลี้ยงบ่ให้เลี้ยง
เพราะว่ามันหลายๆอย่างเลยลูก
คุณอยู่
ทั้งแพ้ทั้งบาปเอาเจ้าของให้เพิ่นเตรียมตัวพี่น้อง เอานี่เดี๋ยวมาหาเน่ๆก่อนน้องสาวกัน พาไป <coughs> มีของเดียว ก็อีแขว โอ้ยลูกสาวอีแขวสวัสดีครับ อันคุณยายกับมาบ่เนี่ย แขวอีหยังลูก
ไม่ได้เรียนค่ะ อุ้ยอุ้ย
เอาเฝ้าเดี๋ยวไปเอาของเพิ่นเอาของมาให้
สวัสดีค่ะ
ใส่ก่อน สวัสดีครับ คนรูปหล่อคนสวย เสียงมาดีมันแท้ ใส่เสื้อแขนยาวนะลูกนะมันหนาว เดี๋ยวเอ้ย พี่น้องครับผมเอิ้นในผู้เดียวได้พี่น้องผู้อื่นเอิ้นบ่ได้ครับ อันนี้คือสดๆแต่บ่ต้องให้พอมาหาอยู่ดอก ผมเพิ่นใส่คอนแทคใส่ไป
ค่ะ
เพิ่นนั่นบ่แสงเพิ่นเอาของมาให้
ค่ะ
เดี๋ยวยางไปเตือนเหนื่อยผู้เดียวเด้อนะใส่ก่อนใส่ก่อน
โอเคค่ะ
บ่ต้องเฝ้าไว้ไว้เนี่ย แต่ต้นพี่น้องแต่ก่อนนั่นเป็นนางอยู่เต็นท์ผู้เดียวบัดนี้พ่อแม่กับยายมากับใครแน่
นี่
จอบเบิ่งอยู่เรื่อยอยู่ดอก จอบก็ได้แต่จอบเพราะเพิ่นเป็นแม่ยิ่งพี่น้องที่เขามาซุ่มสี่ซุ่มหกบ่ได้เด้ ลูกเต้าคือลูกครับพี่น้อง
โอ้ยย่าใส่
เดี๋ยวปีหน้าปิดฤดูกาลไปออดิชั่นวงสองนะ ออดิชั่นนะ
โอ้โซเด
นี่พวกนี้นะลูก
โอ้ว่าเป็นเวทีอื่น
พาไปเอาอันนั้นก็เป็นเอาเนื้อมาให้ปะ
อยากรู้
ไปดูช่องพ่อด้วยนะลงเรียวกับพี่ฮักแพงกันนะคนดูเยอะมากนะ ไปยังไปลูก พ่อแสงมาแล้วมีหยังจะมีหยังให้อีแควคอย <coughs> มีหยังให้อีแคว
น่ารักคนหน่อย สวัสดีค่ะ วันนี้วันเด็กนะจ๊ะ
เอามีหยังให้ลูกให้เต้าว่าล่ะวันเด็กจกเอากระจกตัว
พอเรามี
วันเด็กอยากได้ ไปลูกไปเตรียมตัวไป
สวัสดีค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณพ่อแสงนะคะ
เอาวันเด็กนี่เลยพ่อ เอามื้อนี้วันเด็กเด้มื้อนี้ บ่โอ้ ป้าไปแต่งตัวไป
กินน้ำกัน
นี่พี่น้อง ไป นี่พี่น้อง นี่ครับพี่น้องเอา ไปจกข้าวมากินนะลูกมาเนี่ยไปจกข้าวมากินครับนี่นะ พ่อมาบ่ล่ะ
แค่นุ่ม
พ่ออยู่รถหมดแล้วเนาะ
ค่ะ
พ่ออยู่รถหมดแล้วเนาะ
นั่นค่ะ
ไปจกข้าวเหนียวมากินมาเนี่ย เออโอ้มะขามหวานตัวน่ะเดี๋ยวพอแสงมาให้เอาลูกเอาแต่งตัวแต่งเตอ
พ่อแสงค่ะ
เออเอา เอากินกินนี่ครับพี่น้องเอาให้ลูกให้เต้าแต่งตัวพี่น้อง นี่ แล้วมาตุ้ยสิไปอาบน้ำในก่อนบัดนี้ พี่น้องเอา
ยังไม่ใส่ละ
มื้อนี้บรรยากาศอากาศดีแฮงครับ น้ำอาบอยู่ไสละบาดนี้ข่อย
นั่นเด้โตลงไปเลย
โอ้ยอย่ามาเถอะ นี่ ใช่อาบน้ำใช่ใช่
แห่งสันละได้บุญพร้อม
สวัสดีพี่ท็อปครับ
สวัสดีครับ
วันนี้เป็นเจ้าบ้านนะวันนี้
ฮะ
ถือว่าเป็นเจ้าบ้านนะ
เป็นเจ้าบ้านมื้อนี้
ผู้ใดมาหานะ
ต้อนรับแขกบ้านแขกเมืองน้องๆ ทีมงานหมอลำไอดอลทั้ง 1 และ 2 ครับ ทางทีมงานไปจัดห้องสถานที่ก็เลยกำลังจัด พี่ตุ้ยกำลังเรียบร้อยเท่านี้ก็เลยต่อไฟต่อ
ผมบอกไว้แล้วผมบอกไว้แล้วครับ
ต่อไฟต่อหยังไปแล้ว
ขอพูดอย่างหนึ่งได้ไหม
ฮะ
ขอพูดอย่างหนึ่งได้ไหม
ว่า
พี่รอตายมั้งเนี่ย
รอซื้อสยาตาย
พี่รอเนี่ย
ไปที่อยากตายเนาะ
พอพี่ท็อปหล่อมากจริงนะเป็นเพราะกล้องหรือเป็นเพราะอะไรรู้เปล่าไม่รู้นะ
เป็นพ่อกล้อง เป็นพ่อกล้อง
ครับพี่ท็อปครับ
สวัสดีครับ
เอาวันเด็กเหรอ
เจ๋งปิ้งไงเจ๋งปิ้งจะเอา
โอ้ พี่น้องครับนี่ก็หยอกกับเพิ่นได้เด้อพี่น้องได้อเพราะว่าพี่ท็อปสนิทกันพี่น้อง เอาครับพี่น้องคลิปนี้ฝากไว้ที่นี่คลิปหน้าในพอไหมเบิ่งแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์พี่น้องกดติดตามช่องของพี่เพื่อน Official พี่น้อง จ้าเอ๋ เอาพี่น้องครับเดี๋ยวผมจะไปอาบน้ำให้กับมันนี้คลิปนี้ฝากไว้สำหรับคลิปหน้าจะความใหม่เนาะเบิ่งแล้วอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ติดตามช่องเอาเฮียหน่อยมาก ไปครับบ๊ายบายสวัสดีครับ